มันหนีหมาไล่มันเปล่าก็ไม่
แต่เมื่อเช้าอ่ะเมื่อเช้าหนูไม่ได้ยินเสียงเมื่อเช้าหนูก็มาตามดูอยู่
โอ้ร้องอ่ะ
ขอบนี้ก็ได้มั้ง รู้สึกมันไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหนาไม่มากเลยเนี่ย งัดขอบนะงัดขอบ เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้งัด เออ
ไม่มีอะไรลอง ผมว่าผมว่าว่างัดนี่ดีกว่า
งั้นนี่ไม่มีกำลังครับ
เนี่ย
เอาวะตรงไหน ไม่ไม่น่าจะมีกำลัง
ได้ไหม
นี่ไงเออเออต้องช่วยกันนะ
อ๋อ
ช่วยกันนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
ระวังมัน
หนึ่งสอง
อ๋อได้ละ
โอเคโอเค
เด็ก
ไหนอยู่ไหนแล้ว
ครับกด
เอ๊ะเอ๊ะอยู่นู่นข้างใน
โอ้ยหนีไปเลย หนีไปแล้ว
มันหนีไปไหนอ่ะ
ต้องต้องเด็กเด็ก
เรียกเรียกกันเดี๋ยวมา พี่ ช่วยเหยียบอันนี้
อ๋ออยู่นู่นไง
ไอ้
เด็กเอ้ยมาหาป้าแล้ว
ชื่ออะไรนะ
ไม่มีชื่อหมาขึ้นมาปล่อย
ไม่รู้ค่ะเขาทิ้งไว้อะ
คนมาปล่อย
อ๋อ
มีคนเอามาปล่อยแล้วมันก็คง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันไปอีกหน่อยได้ไหม
ตกลงไปอ่ะ
ป้าป้าสนิทป้าน่าจะเรียกได้นะไม่กลัวป้า
นั่นนะนั่นนะเสียง
มาเร็วมาลูกมา
ได้เอา
มาแล้ว
เอามานี่มาลูก
มาแล้วแล้วป้าจะลงไปยังไงอ่ะ
หนุ่มหนุ่มลงได้ไหมครับ
มาเร็ว
ได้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 
ลงไปเอาได้เขาเชื่องอยู่ค่ะ
อ๋อไม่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 มันไม่ล้มหรอกเพราะมันมีไอ้นี่อยู่
ให้หนุ่มน้องหนุ่มน้องนะลงไหวไหม
เอ้ยกดนี่ไงมาเร็วลูกมามามา
มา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 
บดบดมึงลองดูใช่ว่ามันไม่
น้องผู้ชายลงไหวไหมครับ
เอ๊ะลองลองดูดิถอดรองเท้าเอ้ย
ตัวเล็กๆลงได้ไหมตัวเล็ก
อืม ผมลงแล้วขึ้นไม่ได้แน่
ลองดูดูด้วยดูด้วยนะมี
ได้ลูก
เดี๋ยวจะ
อะไร
ระวังนะ
เพิ่งอย่าเพิ่ง
บ้าง
ระวังนะ
เออ
มันจะดูระวังเออโอเคโอเคได้
อ่า
มามามา
เอาลูกมาอ่ามาเลยลูกมา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเออจับมัน เออโอเค
อ๋อได้แล้ว เออมันลงมายังไงนะ
จับไปก่อน
ครับ
โอ
ได้
อ๋อดีไม่มีน้ำเนอะ
้ย ปฏิโท
ขึ้นได้ไหม
โอ้โอ้
<laughs> โอ้ดีใจดีใจลูกดีใจ
ก็หนูลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ละลูก
ลงไปยังไงไม่รู้
เอ
โอ้ดีใจ
เออเออเออ
อ
ดีใจดีใจ
เออเออ
ดีใจ
ดีใจแล้ว
เออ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 ลงไปตั้งแต่เมื่อ
<laughs>
อื
ไหร่ เออลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่
อ เออ
อีกที
ไปกินน้ำกินน้ำมีนี่
ป้าได้ยินเสียงอะตอนไหนอะครับ
ที่
อาเขา
อ๋ออ่าได้ยิน
ผ่านผ่านพอดี
ได้ยิน
เสียง
เดินออกกำลังกายแล้วมัน
เออเออเออ
ครับ
เสียงมันร้อง
เดี๋ยวเหยียบนี่ก่อน
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
ครับ
อืม
ลงไปได้ยังไงไม่รู้
นี่ครับลงช่องช่องนี้เนี่ยนี่เนี่ย
อ๋อ
นี่เนี่ยช่องเล็กเนี่ย
โอ้โอ้ดีใจดีใจทีนี้จะวิ่งอีกไหมล่ะ
ครับ
ทีนี้จะวิ่งอีกไหมล่ะ
โอ้นานเลยนะเนี่ยแสดงว่าเขาร้องจนจะหมดเสียงอ่ะ
โอ้กินน้ำอ่ะ
ตายตาย
ดีไม่มีน้ำอ่ะ
อืม
น้ำน้ำก่อนลูกน้ำก่อน
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
<laughs> กินน้ำก่อนลูก
ดีใจดีใจ
กินน้ำ เออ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 
อ๋อดีใจใหญ่
ดีใจดีใจดีใจ
ชื่ออะไรชื่ออะไร เออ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 เขาชื่ออะไรลูกดีใจเหรอตัวเมียตัวผู้เนี่ย
ตัวเมีย
ตัวเมียด้วย
อืมดีใจใหญ่
<laughs>
ส่งอีกไม่เก่งต้องหาอะไรมากั้น
ต้องดันดันดันกดอ่ะ
ต้องลากมันลงเขาอ่ะ
ตอนที่หน่อยก็ต้อง
มานี่มา
มาลูกมาดีใจไหมไหนดูดิโอ้ดีใจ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 เหรอลูกเราดีใจเหรอลูกเราครับ <laughs> ดีใจขอบคุณนะครับลุง
พอดีมันมีเออนึก
อาหาป้าป่ะหาป้าอาป้า
ไม่ต้องรอ
<laughs>